สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับการจัดอันดับ Top สิบ ศิลปินจากทั่วโลกที่ได้รับความนิยมถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดีย NewMusic จาก NetBase Quick แพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลสถิติข่าวสารด้านการตลาด โดยล่าสุดวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง ก็ได้เผยรายชื่อออกมาให้แฟนๆได้อัปเดตกันแล้ว ซึ่งเช่นเคย แอดก็จะขอยกมาแชร์ให้ฟัง ศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นใคร ไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับ สิบ Ariana Grande อันดับ เก้า Justin Bieber อันดับ แปด Chloe อันดับ เจ็ด Selena Gomez อันดับ หก Willie Nelson อันดับ ห้า Taylor Swift อันดับ สี่ JIN BTS อันดับ สาม Lisa BLACKPINK อันดับ สอง Dimash อันดับ หนึ่ง เอส บี ไนน์ทีน และนี่ค่ะก็เป็น Top สิบ อันดับศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดีย NewMusic ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ